สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำและเปรียบเทียบรถขุดสองรายการนะครับผมระหว่างขนาดไซส์สามสิบกับสี่สิบห้านะครับผมเรามาดูว่ามีความแตกต่าง กันอย่างไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับว่าสองคันนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากคัน IHI ก่อนนะครับคันนี้ สังเกตได้ว่า boom arm ของเขาจะเป็น มีกระบอกตรงทางด้านนี้นะครับผม ก็ความพิเศษคือสามารถที่จะสไลด์ไปทางซ้าย และสไลด์ไปทางขวาได้ซึ่งให้การใช้งานที่ สะดวกและหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เปรียบเทียบกันที่ boom arm ก่อนนะครับแล้วผัดถัดมาเราจะมาดูที่ boom arm คัน Yanmar สี่สิบห้านะครับผม ตัวนี้จะเป็น boom arm สวิงปกตินะครับจะไม่มีตัวสไลด์ทางด้านบนนะครับผมซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถสไลด์ไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับอันนี้ก็เป็น boom arm นะครับ ส่วนเรื่องความยาวนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้สี่สิบห้าจะ boom arm ที่ยาวกว่าแน่นอนนะครับผม ตักขึ้นหกล้อก็ สบายเลยนะครับสำหรับ boom arm ตัวนี้นะครับผมบุงกีก็ใหญ่กว่าตักดินได้เยอะ กว่าไซส์สามสิบนั่นเองนะครับ การใช้งาน ที่ พื้นที่กว้างๆคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมสำหรับไซส์สี่สิบห้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนที่มีเอ่อหลายๆไร่นะครับผมคันนี้ให้การทำงานที่ว่องไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาดูที่ body ของรถนะครับ body ของรถคันนี้ ไซส์สามสิบ จะเป็น body ทรงกลมนะครับผม การใช้งานคล่องตัวที่แคบคล่องตัว มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง ก็สะดวกคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไซส์ขนาดนี้นะครับ sizing body ของเขามาพร้อมกับใบมีดด้านหน้านะครับผม สภาพสวยเดิมเลยทีเดียวนะครับผม ก็คันนี้จะได้เป็นแท็กยางนะครับแท็กยางตัวนี้ข้อดีของเขาเลยคือเดินบนถนน ค่อนข้าง ดีนะครับไม่ทำให้พื้นถนนชำรุดเสียหายนะครับผม control ตัวนี้จะเป็น control รุ่นใหม่นะครับเป็น control น้ำมันนะครับผม control น้ำมันขับก็เบานะครับผมการใช้งานก็คล่องมือนะครับผมขับง่ายนะครับอันนี้จะเป็น control ตัวสวิงแล้วก็ตัวดัน จะอยู่ทางด้านขวาอันนี้เป็นตัวเดินนะครับ ส่วน Yanmar วาย บี สี่สิบห้า นะครับข้อแตกต่างของเขาก็คือ control จะอยู่ ทางด้านซ้ายขวานะครับก็จะอยู่ซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมซึ่งอันนี้จะยังไม่ใช่ control น้ำมันนะครับเป็น control ลูกหมากอยู่นะครับผม ก็ คราวนี้ control ก็จะตึงๆหน่อยนะครับหนักๆนิดนึงนะฮะ ตัวดันก็จะอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมส่วนคันเร่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือคนขับนะครับส่วน ใบมีดด้านหน้าก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับผม เบาะนั่งตัวนี้ข้อดีของเขาจะมีพนักพิงที่แบบ เอ่อ สูงนะครับผมซึ่งให้การนั่งที่ ดีและสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ กว่า เบาะที่เป็นแบบทรงตัดอย่างนี้นะครับผม body คันนี้รอบๆคันจะเป็น เหลี่ยมๆนะครับผมซึ่ง การดูค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม อันนี้การใช้งานในที่กว้างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมในสวนอะไรเงี้ยใช้งานดีเลยนะครับผมสำหรับไซส์นี้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันนะครับผม อันนี้เรื่องการขนย้ายก็ขนย้ายได้สะดวกนะครับแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม คันนี้เครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์ yanmar นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ yanmar สามสูบนั่นเองนะครับ อันนี้เลยนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับพวกโคมัสุอะไรอย่างนี้นะครับอะไหล่หาง่ายนะครับผมดูแลรักษาไม่ยุ่งยากอะไรนะครับปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับผม ก็สภาพสวย ทีเดียวสำหรับคันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาไซซิ่งสามตันอยู่บอกได้เลยว่า มาจับจองกันได้สำหรับสินค้าตัวนี้ IHI 30Z นั่นเองนะครับ เรามาดูคันนี้นะครับคัน คันนี้ ก็เป็นห้องห้องเครื่องยนต์ที่แบบว่าใหญ่ที่แบบว่าใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียว
ยนต์กว้างขวาง
นะครับผม เครื่องยนต์เขาจะเป็นสี่สูบนั่นเองนะครับปั๊มอันนี้ อันนี้ได้ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับผมซึ่งการใช้งานผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ไซส์สามสิบแน่นอนให้กำลังแรงม้าที่มากกว่าด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น yanmar yb สี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับคันนี้ ช่วงล่างแท็กเหล็ก ลุยได้ทุกสถานการณ์สำหรับช่วงล่างคันนี้บอกได้เลยว่าพร้อมลุยได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ คันนี้เราได้จัดการ เช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุด ไซส์สี่ตันครึ่งอยู่พร้อมใช้งานคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผม และมีโปรโมชั่นด้วยนะครับเดี๋ยว เราจะมา บอกรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ คันนี้เราก็จัดการ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมสีสันสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นสีเหลืองนะครับสีของยันมานั่นเองนะครับผม คันนี้ ทางร้านสองรถสวยนะครับผม yanmar yb45 เสนอขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับมีส่วนลดให้ลูกค้า สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาท ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทและจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมท่านใดที่มองหาอยู่ก็ มาจับจองกันได้นะครับสำหรับยันมาไซส์สี่ตันครึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ ส่วนคันนี้ IHI 30Z นะครับผม ตัวนี้เสนอขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันส่วนลด สองหมื่น เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศราคาเท่ากันเลยนะครับผม ก็ เปรียบเทียบให้ดูผลสรุปก็คือท่านใดที่มองหารถใช้งานคล่องตัวใช้งานในเมือง ได้ดีก็คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม ไซส์สามสิบก็กำลังพอเหมาะพอควรนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์งานก่อสร้างก็ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่มองหารถไซส์สี่สิบห้าอยู่การใช้งานก็ไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่ คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับผมเพราะว่าใช้งานในพื้นที่กว้างๆคันนี้จะทำงานได้ไวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะการใช้งานนะครับข้อเปรียบเทียบกันก็ลอง ลูกค้าก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเลือกคันไหนนะครับผมท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่สองรถสวยเท่านั้นครับสวัสดีครับ